ครับ สวัสดีครับลูกค้าที่น่ารักและก็ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านของพี่ต่ายนะครับ วันนี้พี่ต่ายจะมีส่งมอบรถให้กับคุณน้องกระป๋องแป้งนะครับ เป็น เอฟ ซี จากไต้หวันนั่นเองนี่ลูกชายเขาหล่อๆเดี๋ยวไปทำอะไรมาบ้างและเป็นรุ่นไหนนะครับ เดี๋ยวพี่ต่ายจะ อธิบายให้ฟังนะ ซึ่งวันนี้นะครับก็เป็นวันที่พี่ต่ายครบรอบอายุ สี่สิบสาม ปี เป็นวันเกิดนั่นเองเกิดเมื่อวานนี่แหละ <laughs> แต่วันนี้เพิ่งได้ถ่ายคลิปนะครับ ก็ขอบพระคุณทุกคำอวยพรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเพจหรือทางเฟซนะครับ หรือจะเป็นข้อความนั่นเอง ขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกคำอวยพรกลับไปหาทุกท่านเช่นเดียวกันนะอ่ะมาดูกันนะครับ เจ้าคันนี้เนี่ยที่พี่ต่ายจะส่งมอบเป็น สี่ ประตูยกสูงเกรด Z เกียร์อัตโนมัตินะครับ ราคาของเขาเนี่ยอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท รวมเจ้าขาวมุกโดโรไมต์แล้วนั่นเอง ไฟหน้ารุ่นนี้เป็นไฟหน้า แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี เช่นเดียวกัน กระจังหน้าเป็นสีบรอนซ์เงินโลโก้ Isuzu สีโครเมียมใบปัดน้ำฝน built-in นะครับสำหรับเจ้าคันนี้และ ตัวติดฟิล์มพี่ต่ายติดให้ลูกค้าเนี่ยด้านหน้าติดที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้านอ่าด้านหน้าติด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้านข้างติด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองกันสาดเรียบร้อย คันนี้พี่ต่ายเลือกเป็นเจ้าตัวจานรองมือเปิดประตูสีดำนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีการติดตั้งเจ้าตัวชุดสเกิร์ตของ S Sporty เพิ่มเติมนะครับ ก็เอาสีดำดีกว่า มันจะเข้ากับพวกคิ้วล้ออะไรดีนะ ก็ ของยังไม่มาทุกคน เดี๋ยวน้องจะต้องกลับไต้หวันแล้ว มาไม่กี่วันเอง ทำสัญญาก็เร่งให้สุดแล้ววันเดียวผ่านเนี่ยครับ ก็น้องมาถึงก็ทำสัญญาวันที่สิบ วันเสาร์เนี่ย เสาร์ที่ผ่านมาเนี่ย แล้วไอ้วันวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ย แล้วก็วันอังคารก็สัญญาผ่านเลย แล้วน้องก็จะให้ส่งมอบวันนี้ แล้วน้องก็จะกลับวันพรุ่งนี้แล้ว โอ้โห นะ เอาไปส่งที่บ้านนะครับ ก็ถือว่าเร่งกันสุดๆแล้ว เจ้าตัว S Sporty ก็เดี๋ยวมาติดตั้งเพิ่มเติม หลายๆท่านเนี่ยอยากรู้ว่าอ่ะเขาใช้เจ้าตัวแม็กอะไรกัน เจ้าตัวนี้นะครับ จะเป็นแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ เป็นแม็กตัว Y นั่นเอง ตัวนี้หน้ากว้างของแม็กอยู่ที่ เก้า นิ้ว ออฟเซ็ตจะเป็นบวก สิบห้า นะครับ แล้วก็ยางใส่เจ้าตัวยางน็อตนั่นเอง เป็นตัวยาง สำหรับออฟโรดนั่นแหละนะครับ ใส่แบบนี้ก็ได้ ใส่ขับสองก็ได้ ก็ลุยดี เป็นยาง เอ ที นะครับ ไม่ได้โหลด ไม่ได้จัดทรงนะ ตัวนี้ เบอร์ยาง สอง หก ห้า ห้า สิบ ยี่สิบ นะครับ เดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูเบอร์ยางนี่ สอง หก ห้า โอ้ย สอง หก ห้า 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 อุ้ย หนากว่าของ หนากว่า ยี่สิบ ของเดิมอีก สอง หก ห้า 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 นะครับ แล้วก็ไม่มีโหลด ไม่มีจัดทรงนะ เดี๋ยวพี่ต่ายให้ดู นี่ กันสะเทือนด้านหน้าของตัวนี้เป็นคอยสปริงนะครับ มีเหล็กกันโคลงให้ ชุดบันไดข้างมีมาให้เรียบร้อย แล้วก็ในส่วนของระบบความปลอดภัยนะครับ รุ่นนี้จะได้ระบบช่วยควบคุมการทรงตัวมาด้วย ออกตัวในทางลื่น ออกตัวในทางลาดชัน เจ้าคันนี้ก็มีมาให้ครบจบๆ สัญญาณกันขโมยมีให้ โอ้โหหล่อ ถ้าใส่ได้ชุดสเกิร์ตไปด้วยนี่บอกเลยว่าหล่อมากๆนะครับ กันชนท้ายมีมาให้ไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้ชุดไฟท้ายเจ้าตัวเกรด Z นะครับเขาจะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี มือเปิดฝาท้ายเนี่ยจะเป็นสีโครเมียมมาพร้อมกับเจ้าตัวกล้องมองหลังอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันยื่นมันล้นออกมาจากตัวรถไหม ไม่ล้นทุกคนกำลังดีกำลังได้เลยนะครับหล่อๆเลยทีเดียว ออฟเซ็ตบวกที่ สิบห้า นั่นเองเผื่อใครอยากไปแต่งแบบนี้ซึ่งชุดแต่งนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวล้อแม็ก S Sporty เราสามารถบวกไปในราคารถแล้วก็สามารถเลือกผ่อนได้สบายๆนะครับยาวถึง แปดสิบสี่ งวดนั่นเองแต่คันนี้นะครับลูกค้าเลือกผ่อนที่ สี่สิบแปด งวดดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้า เว้ยโอ้ คำลดแล้วก็ลูกค้าถามพี่ต่ายนะว่าเฮ้ยพี่ต่ายเดี๋ยวจะผ่อนสัก สองสาม เดือนแล้วตัดได้ไหมโอ้ยไม่คุ้มหรอกบอกเลย ยอดจัดเหลือตั้ง เจ็ดแสนแปดหมื่น นะครับแต่ดอกเบี้ยอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน เองสี่ปีผ่อนไปเถอะเอาเครดิตเนาะ นี่เดี๋ยวให้ดูยาง เดี๋ยวจะพาดูภายในกันนะครับ ว่าภายในเขาเป็นอะไรกันบ้าง นี่มือเปิดสวยนะสวยนะเกรด Z เก้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทใครอยากได้ก็บอกพี่ต่ายเลยส่วนเครื่องนะครับบอกเลยว่าเป็นเครื่องยนต์ ดีเซล สองจุดสอง ตัวนี้ให้พละกำลังสูงสุดเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าและแรงบิดนะครับจะอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่ล่าสุดจาก Isuzu เลยนะครับแข็งแรงทนทานใช้งานได้ยาวนานเพราะว่า Isuzu เนี่ยเป็นผู้นำในเรื่องของเครื่องยนต์ดีเซลเออ ไปเดินไปดูกันกระจกตัวนี้พับด้วยไฟฟ้านะทุกคนมีไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ให้ด้วยนะครับนี่สัญญาณการขโมยล็อกรถปุ๊บนะครับถ้าไม่ได้เปิดด้วยรีโมทกดไขอย่างเงี้ยอืมรถจะร้องและพี่ต่ายขอประชาสัมพันธ์นิดนึงเกี่ยวกับเรื่องประกันภัยนะครับตอนนี้ใครมาออกรถเนี่ย เจ้าตัวประกันภัยต่อให้เป็นชั้นหนึ่งก็จริงนะครับที่จะคุ้มครองพวกนี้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 นะครับ จะต้องมีการระบุชื่อผู้ขับขี่โดยคันหนึ่งเนี่ยสามารถระบุได้ถึงห้าคนนะครับห้าท่านด้วยกันซึ่งจำเป็นไหมจำเป็นนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ระบุเนี่ยถ้าจะเคลมนะครับ ต้องเสียค่าส่วนต่างเสียค่า excess เว้ย หกพัน บาทซึ่งมีเคสที่ลูกค้า ให้เพื่อนยืมขับมาแล้วนะครับและรถเกิดเหตุชนน้องหมา อืมต้องจ่ายก่อน หกพัน เพราะคนที่ไปแจ้งกับคนที่ขับเนี่ยมันไม่มันไม่ตรงกันเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับ และถ้าไม่อยากให้ใครขับรถก็เอาชื่อเราคนเดียวและชื่อคนที่ไว้ใจได้นะครับเวลาคนอื่นมายืมรถเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้มีอยู่ในกรมธรรม์ไม่ได้หรอกมันเกิดเหตุมามันจะยากอืม ก็มีทั้งข้อดีและก็ข้อไม่ดี <laughs> ข้อไม่ดีคือข้อดีก็คือ ไม่เป็นข้อปฏิเสธนะไม่ให้คนอื่นมายืมรถเราแค่นั้นแหละสำหรับคนขี้หวงเออ <laughs> พูดถึงรถคันหนึ่งมันก็ต้องหวงแล้วเว้ยคันหนึ่งมันไม่ใช่บาทสองบาทนะครับข้อดีข้อดี <laughs> ไม่ใช่ขี้หวงขอโทษทีขอโทษที เป็นข้อในการปฏิเสธนะครับมันหวงมันก็ไม่ปกติมันก็ผิด หวงรถมันก็เป็นเรื่องปกตินั่นแหละมันเป็นเรื่องผิดปกติเพราะว่ารถคันหนึ่งโอ้โหเป็นล้านเลยนะครับตัวนี้นะครับจะได้ตัวบุนุ่มนะครับนี่เดินด้วยด้ายสีเทาแล้วก็สวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าจะเป็นสีดำ piano black ภายในที่นั่งตอนที่สองนะครับก็จะออกแบบให้มีความกว้างนั่งได้สบายเป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันและนะครับข้อดีของการออกรถปิกอัพเนี่ยสี่ประตูก็คือนั่งได้เหมือนรถเก๋งแต่ว่าด้านท้ายเราก็สามารถบรรทุกได้ขออนุญาตชี้นะครับหมอนรองศีรษะมีมาให้ทั้งสามตำแหน่งเลยทุกคน น่าใช้มากๆเข็มขัดนิรภัยก็มีมาให้ทั้งสามตำแหน่งเช่นเดียวกันนะนี่พี่ต่ายให้ดูภายในของเขา สวยงามมากๆเลยทุกคนนะครับแล้วก็ตัวยางปูพื้นเรียบร้อยที่ใส่เอกสารด้านหลังก็มีให้เรียบร้อยแอร์ด้านหลังมีให้เรียบร้อยที่แขวนสัมภาระมีมือจับตรงเสากลางมีตัวนี้ผ้าบุหลังคาจะเป็นผ้าบุหลังคาสีดำนะครับลำโพง surround sound นะครับรวมลำโพงแล้วตัวนี้มีถึงแปดตัวด้วยกันแล้วก็ไฟส่องสว่างตรงกลางและด้านหน้านั่นเอง ที่ปรับกระจกนะครับปรับด้วยไฟฟ้าตรงนี้ แล้วก็พวงมาลัยรุ่นนี้จะมาพร้อมกับพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับปรับได้มากถึงสี่ทิศทางและมีฟังก์ชันควบคุมเครื่องเครื่องเสียงและความเร็วได้จากพวงมาลัยนะครับฝั่งขวาเนี่ยเป็นควบคุมความเร็วหรือ Cruise Control นั่นเองด้านซ้ายนะครับจะเป็นควบคุมเครื่องเสียงและตัวหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี กว้างถึงเจ็ดนิ้วกุญแจรีโมทนะครับมาพร้อม Immobilizer ตัวคอนโซลด้านหน้ามีการบุนุ่มมาให้เดินด้วยด้ายสีเทาจอกลางกว่าจอกลางใหญ่ถึงแปดนิ้วเลยทีเดียวมาพร้อมกล้องมองหลังแอร์มีฟิลเตอร์ให้ด้วยนะครับที่สำคัญเว้ยมันมาพร้อมกับเกียร์ออโต้มาพร้อมกับเกียร์ออโต้แปด speed แล้วก็มีโหมด Revtronic ให้ด้วยเบาะคู่หน้านะครับนี่เป็นเบาะคู่หน้า Coolmax นะครับทุกคนฝั่งของผู้ขับขี่เนี่ยสามารถปรับระดับสูงต่ำได้โอ้โหคุ้มมากๆเลย นี่หล่อสุดๆกันเลยทีเดียว อ่ะก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับลูกค้าทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนขอบพระคุณทุกคำอวยพรนะครับสวัสดีครับ